ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยอย่ามองข้ามร้านเรา ถึงร้านเราเล็กแต่ใจเราใหญ่ Laemsing ช็อปรับบริการเติมเกม FIFA Mobile เฟสราคาถูกเป็นกันเองพร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรีและเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงสนใจทักได้ที่เพจ Laemsing หรือลิ้งก์ใต้คลิปได้เลยครับผมไป 46,600 FIFA Point นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาหวดแพ็ค Halloflegends นะครับแพ็คนี้เลยนะจะหวด 20 ครั้งไปเลยนะครับเอ้ย 20 ครั้ง 50,000 นี่ไม่พอว่ะได้หวดอยู่ขาดอยู่ 2 ครั้งได้หวดอยู่ 18 ครั้งนะครับแล้ว rate รอบนี้ออกดีมากๆนะครับโดยปกติอะ ทุกครั้งที่ผมเคยสุ่มมาเลยนะครับเหรียญจำนวนมากเนี่ยหรือว่านักเตะหรือว่าไอ้พวกที่ลุ้นเงิน225 ล้านถึง900 ล้านเนี่ยกับนักเตะ113 บวกเนี่ยทุกครั้งอ่ะมันจะเป็น 1% นะครับรอบนี้มาเป็น 10% นะครับผมซึ่งเยอะมากๆนะครับนะ 10% เลยนะครับผมเยอะจัดนะครับเอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาและเสียนาฬิกาเราจัดกันไปก่อนเลยครับผม 45,000 FIFA Point ลุยครั้งที่ 1 ครับ จะได้เห็นตัว 115 116มารีวิวหรือเปล่าไป โอ้โห CB เซลซี เดซยี่112ครับ เอ้ยตัวแรกก็ได้อยู่112ครับเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่โอ้โหเปอร์เซ็นต์ 10% แต่เราไม่ได้ขึ้นมาตรงนี้เอาไม่เป็นไร ถือว่า 10% ครั้งแรกถือว่ามาดีมาดีไป โอ้โหไม่กรอบทอง อิตาลี LW ใครวะทอร์ลนโต อินซีเย่ครับโอ้ 10% เราไม่ได้ไป มัน 10% นะแต่มันไม่ได้ 10% ของดีอ่ะมันเป็น 10% แบบโอ้โหอินซีเย่ครับเอา ครั้งที่3ไปเลยครับไม่ต้องมีแสงครับ ทอมาโอเคบราซิล เอที โอ้โหโดนจะปีไหนโอ้โห โอ้โห โอ้โห ยังดีครับยังดีโรนัลโดครับผมครั้งที่4 มา โอ้โหไม่ตูทองอ่ะไม่ตูทองว่ะ ใครวะ CB โอ้โห110ครับผมคาร์เตอร์วิกเกอร์112 3ใบนะเมื่อกี้นะ 10% มา3ครั้งนะ ไปครั้งที่5ครับ ไป มาลูกทอง
ขอไข่ออ่าง116ณวันนี้
CF โอ้โหปุสกัด ปุสกัดครับผม โอ้ขอบคุณจานัทด้วยครับโอ้โหปุสกัดนะฮะ ครั้งที่6ไป LB โอ้โหเริ่มละครับ มุมบ้า อุ้ยอุ้ย ใครพูดว่าเกลือ นิดหน่อยปล่อยผ่าน โอ้โห สเปน GK โอ้โหพี่เดครับ เป้ง110โอ้โหไม่มีเพิ่มไม่มีเพิ่มเฮ้ยมาหน่อยลูกเอ้ยมาหน่อยลูกขอสัก300,000ไปแพงเสมอ300,000 3 90 ล้านครับ โอ้โหก็ 10% นะเอาจริงก็ 10% นะ ใช่ไหมเนี่ย 10% นะครับผมก็ 10% เอา ก็เหมือนเราได้112ก็1ตัวเอา ก็ไม่ได้แย่นะ ประตูทอง สเปน CM ใครวะ แอดมาดริด ฮะ ซาอู ลูกลาอูนะครับคนนี้โอ้โหคุณนึกว่าตำนาน โอ้โหพ่อไม่มาลูกมาเองละกัน71 ล้านครับผมนักเตะใหม่นะฮะนักเตะใหม่เอาครั้งที่10ปังปังปัง245 ล้าน ชิวนะ ชิวนะเป็นนะ เปรดี้ครับ รอบนี้มาเป็นเปรดี้นะ เปรดี้นะ อ่ะครั้งที่12ครั้งที่12ครับ ครั้งที่12ครับไปครับ ขอประตูทองประตูทอง ลาสั้น มันร้อยเท่าไหร่14อุ้ย113นะ113ของแท้ปะ โอ้โหแล้วได้ซานี่มาด้วยครับผม ของจริงว่ะ โอ้โหไม่ทองว่ะ โปรตุเกสเอทีไหมโอ้โห ไม่พีโดวะ กาเรโร ไม่มีตังค์ครับ ไป ทอง โอ้โหไม่ทองว่ะ เนเธอร์แลนด์ CB อาเก้ โอ้ ไม่มีเงินครั้งที่15ครับ ครั้งที่15ครับครั้งที่15ครั้งที่15ไปครับครั้งที่15ครับ โอ้ อาบี เลเวอร์คูเซ่นฟิมปอง คันตัวหน้ามาตัวเดียวจบเลยลูกพ่อคันตัวหน้ามาตัวเดียวพ่อจบจริงๆลูก กรอบต่อมาถวย เนเธอร์แลนด์ เอฟที อาแจกโยนครับหมอ ทำไมมาเป็นปีนี้ล่ะลูกเอ้ย114อ่ะลูก114โอ้โห ครั้งที่17ครับ ไป ประตูทอง สเปน CB ลาปอน113นะ ทำเป็นเล่นเลย ลาปอน113นะ เฮ้ยวันนี้มัน112 113 112 113แต่ไม่ถึง116เลยว่ะ อีก27 ล้านนะ มาอีกนะ500 ล้านนะ ทำเป็นเล่นนะ เอาไปดิ อาบี ฟิลิปลาม นากาตะ โอเคแล้วเราไปหวดต่อ ครั้งที่19ครับ ต้องเอาให้สุด มาครับ สเปน LV ใครวะ กาวีการันครับผม หุย แหลมตัวบักวันนี้ไหนมีใครแบบอยากให้เปิดปะ แหลมมันตัวบักวันนี้ปะ มึงรู้ดิมันเปิดเอา1 1 2 1 1 3 1 1 2 1 1 3เนี่ย เลท 10% ครับเลท 10% นะ ของแท้ ครั้งสุดท้ายที่อ้ายขอ กดไปที่เลข5ครับ แม่ง เดี๋ยวเขาว่าบั๊กเกินเอา 20M ไปก่อนพอกันเอาคุณดูเอา คือเอาตั้งแต่แรกๆเลยนะตอนเติมเปิดแพ็คนะครับเติมแรกๆนะครับได้ลาอูก้อนสเลดมา1ตัวนะครับนะแล้วก็ได้ ลาสั้น ใช่ได้ลาอูแล้วก็ลาสั้นมา1ตัวนะครับบวกกับมัตเทอุส114นะครับตอนที่เปิดแพ็ค 7,500 กับ 15,000 นะณตอนนั้นนะครับแล้วผมมาเติมลุ้นอีกก็ได้เนี่ยดูดิลาปอสโรเบโตคาร์ลอสลาสั้นโรนัลโดเดซายี่โยนครับ อินซิเย่อาเก้ลามเปรดี้ การันปุสกัต เนี่ยซาอูลูกลาอูอีกกาเรโรมุมบ้าเงินอีก4 5 6 700กว่าล้าน โคตรคุ้ม มาต่อของไอดีดาบผมนะครับผมไว้นะเห็นผมมือทองและอยากลองดีนะครับนะต้องบอกว่ามือเห็นเอ็มมือทองและอยากลองดีนะฮะก็เดี๋ยวผมจะหวดแพ็คนี้นะครับ 15,000 FIFA point นะครับผมเจ้าของไอดีหวดไปแล้ว3ครั้ง ได้เลเอา114ไปนะครับเดี๋ยวของผมเนี่ยก็ทั้งหมด6ครั้งนะครับผมอ่ะไปครั้งที่1จัด เป้ง แปลกๆ ไว้ แปลกๆแล้วว่าไว้ แปลกๆว่าไว้เอ้ย ไว้ ไว้ ไว้ไว้ ชิบหายละไป เอา โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆละ อันนี้แปลกๆ เอามึงกัดไม่บอกจริงเหรอเอา ฮะ โลมาใครวะคริสมอลลิง อีก2ครั้งนะไว้ กลางจริงกลางจริงครับ ทองมา ไม่ประตูทองวะ โอ้โหสเตอร์เก้นครับ ตัวเล็กด้วย โอ้โห65 ล้าน ขอมาตัวเดียวจบเลย ตัวเดียวจบเลยครับตัวเดียวจบจบจริงๆแล้วจบจบเลยจบมากๆจบประตูทองมา โอ้โหจบ จบจริง มันไปไหนดีนั้นแล้วอ่ะ จีจีครับขอบคุณไว้มากนะครับผม คุย15,000เป็นขี้เลยดีนี่
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.